สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วสำหรับคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่านไป Check in กันที่ประเทศไต้หวัน หากเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากจะไปเที่ยวต่างประเทศ ไต้หวันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่เดินทางไม่ไกลจากประเทศไทย ใช้ระยะเวลาเพียง 3 ชั่วโมง ประเทศไต้หวันมีของกินที่อร่อยเยอะมาก สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าสนใจและสนุกด้วย เราอยากให้เพื่อนๆทุกท่านได้ไปร่วมสนุกกับเรา ตามเรามาเลยนะครับ อยากรู้ว่าประเทศไต้หวันเป็นยังไง ไปลองชมภาพของเรากันก่อน แล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าการไปไต้หวันไม่ยากเลย ตามกันมาเลยครับ วิธีการไปไต้หวันอย่างง่ายดาย เริ่มต้นกันง่ายๆ โดยการเดินทางโดยรถโดยสาร Airport Link จากสถานีพญาไทหรือใกล้บ้านท่าน มาที่สถานีสุวรรณภูมิกันครับ ในวันที่เราเดินทางอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 30 นิดๆ และในส่วนของการเดินทางครั้งนี้เราเริ่มต้นเดินทางช่วงต้นกุมภากันครับ มาถึงแล้วครับ สุวรรณภูมิ บรรยากาศสุวรรณภูมิณตอนนี้หลังจากสถานการณ์โควิด -19 ความคึกคักของการท่องเที่ยวก็กลับมานะครับ ลำดับแรกของการเดินทางก็คือการเช็คสายการบินครับ มาดูกันเลยว่าไฟล์ของเราเนี่ย เช็คอินที่โรไหน ช่วงเวลาใด สำหรับเราแนะนำให้เพื่อนๆมาล่วงหน้าก่อนเลยนะครับ สำหรับการเดินทางของเราในครั้งนี้เราใช้บริการของสายการบินสตาร์รักครับ เมื่อพร้อมแล้วก็เตรียมพาสปอร์ตและกระเป๋าเดินทางเลยครับ สำหรับสายการบินนี้น้ำหนักของกระเป๋าจะอยู่ที่ไม่เกิน 23 กิโลกรัมนะ ส่วนกระเป๋าที่จะหิ้วเข้าไปในเครื่องจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 7 กิโลกรัมครับผม เมื่อทำการ Check in เรียบร้อยแล้วก็จะผ่านตม.นะครับ ซึ่งในส่วนตรงนั้นเราไม่สามารถถ่ายรูปมาให้เพื่อนๆได้ โผล่มาอีกทีก็จะเป็นส่วนช้อปปิ้งด้านในครับ ประหนึ่งว่าเหมือนห้างแต่ว่าปลอดภาษี ฉะนั้นถึงเวลาช้อปปิ้งครับ อีกหนึ่งช่วงเวลาของนักช้อปปิ้งที่ชื่นชอบก็จะเป็นช่วงนี้แหละครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านาฬิกาของใช้แบรนด์เนมนะครับ ถือว่ามีหลายโซนให้เราได้ถลุงเงินในครั้งแรกก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็เผื่อเงินเอาไว้สำหรับไปช้อปปิ้งที่ต่างประเทศกันด้วยนะ โซน King Power เนี่ยนอกจากจะมีจุดช้อปปิ้งหลากหลายแล้ว ยังมีเลาส์ให้เราได้แวะ พักก่อนที่จะเดินทางนะครับ ซึ่งในเลาส์นี้มีทั้งอาหารของหวานและของทานเล่น ให้เราได้นั่งพักผ่อนก่อนที่จะบินกันนะครับ ไปชมกันเลย โดยส่วนตัวของเราทุกครั้งที่เราเดินทาง เราแวะจุดนี้ประจำครับ อาหารอร่อยและพร้อมให้บริการเสมอ เรียกว่าคุณภาพเลยครับผม ถึงแม้จะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ก็ประทับใจครับ
登机城内开始。
กินอิ่มก็ต้องเดินทางกันต่อครับ กับสายการบินสตาร์ลัก อยากรู้ว่าจะให้บริการเป็นยังไงแล้วอาหารอร่อยไหม ก็ต้องชมกันต่อเลยครับ ตามกันมาเลย สำหรับปุ่มขาวและปุ่มดำข้างๆหน้าต่างนะครับ จะเป็นการปรับฟิล์มนะครับ เผื่อว่าช่วงกลางวันร้อนๆก็สามารถปรับเพื่อกันแดดได้นะ และแล้วก็มาถึงไทเป ตามเส้นทางนี้กันไปได้เลยครับ ตอนอยู่ไทย 30 องศาพอมาถึงที่นี่ 13 องศา หนาวดึงเลยเพื่อนๆ ต้องรีบเอาเสื้อหนาวมาใส่เลยครับ เมื่อผ่านจุดตม.นะครับ ก็ไปรับกระเป๋ากันเลย อยู่ที่ช่องไหนก็ดูกันดีๆนะครับ สำหรับเราอยู่ที่ช่อง 3 ครับผม ยืนรอกระเป๋าออกมาจากเครื่องวิ่งตามสายพ มาเลยครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่แลกเงินนะครับ แนะนำให้ทำการแลกเงินที่ช่องนี้ หรือว่าจะเป็นแบบเราคือผ่าน SCB Planet นะครับ สามารถที่จะแลกเตรียมตัวเอาไว้ก่อนที่จะเดินทางได้เลย เรทดีมากๆเลยครับ อีกหนึ่งความประทับใจของโทรศัพท์สาธารณะที่นี่ก็จะมีเผื่อไว้ให้คนพิการนะครับ ทุกที่เลยสังเกตดูนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการจะซื้อซิมนะครับ ลองมาเลือกดูกันได้ตามตรงนี้เลย ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับ มากี่วันก็เช็คกันดีๆนะครับ สำหรับเรามากันหลายท่าน ใช้วิธีนี้เลยครับ เช่าเราเตอร์เอาเลยครับผม1เราเตอร์ใช้ได้ประมาณ 5 เครื่องนะครับ ต่อ 1 วันอยู่ที่ประมาณ 130 กว่าบาทครับ ถือว่าคุ้มเลยครับ สำหรับการเดินทางครั้งนี้เราเลือกเดินทางโดยรถบัสครับ เพราะรถบัสจะออกเดินทางอยู่ที่ประมาณ 5:30 แต่ว่าถ้าเป็นรถ MRT รถไฟฟ้าจะออกเดินทางอยู่ที่ 6 โมงเช้าครับ ช่วงเวลานี้ที่สนามบินเลยมีความรู้สึกเหงาๆนิดนึงครับ และเนื่องจากทริปนี้เราเลือกพักอยู่ใกล้สถานีไทเปเมน ฉะนั้นเราก็จะเดินทางด้วยรถบัสด้วยสาย 1819 ครับ นอนไม่หลับก็นั่งมองซ้ายมองขวาไป โอ้ย เมื่อไหร่จะเช้านะ และนี่คือหน้าตาของพันธบัตรที่เราแลกเอาไว้ครับ ประมาณหนึ่ง ลองมาเช็คตู้กดน้ำของไต้หวันกันหน่อยดีกว่าครับ จะมีน้ำแปลกๆให้เราได้ลองบ้างไหมนะ เจอแล้วไอ้สีม่วงๆนี่ล่ะครับ มันคือน้ำองุ่นโซดา มาลองกันดีกว่าครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง เปรี้ยวนิดหวานสถานซ่าสุดๆตื่นเลยครับ มาเดินเล่นๆที่เซเว่นในสนามบินกันดีกว่าครับ มีอะไรแปลกๆให้เราได้ลองอีกบ้าง รายการเครื่องดื่มที่นี่ถือว่าเยอะเลยนะครับ ที่นี่เขาก็จะเน้นใส่เป็นกล่องกระดาษนะครับ ถ้าท่านใดหิวก็จัดเลยครับ เป็นรายการมาม่าก็มีเช่นกันนะครับผม สำหรับเครื่องดื่มร้อนๆก็มีอยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ เลือกตามอัธยาศัยกันเลยครับ รายการนี้หน้าตาแปลกๆที่ประเทศไทยไม่มี มันคือไข่ต้มใบชานะครับ ทานแล้วจะมีความรู้สึกหอมใบชาขึ้นมา มีรสชาติเค็มนิดนึงครับ ส่วนท่านใดที่ทานมาม่าแล้วต้องการน้ำร้อนก็ทางนี้เลยครับ เลือกกดตามอัธยาศัยเลยนะครับ ตู้เครื่องนี้ไม่ได้อยู่ในเซเว่นนะครับ หากเห็นว่ามันอยู่จุดไหนถือว่าเป็นบริการฟรีนะครับ ตู้ล็อกเกอร์ในการเก็บสัมภาระก็มีให้เช่นกันนะครับผม และสำหรับตู้นี้คือบัตรเติมเงินครับ ไม่ว่าจะเอาไปใช้เดินทาง จะเอาไปซื้ออะไรหรือแม้กระทั่งตู้ล็อกเกอร์เมื่อสักครู่นี้ก็สามารถใช้บัตรนี้ แทนเงินสดได้เลยครับ ครั้งนี้กดออกมาเป็นน้องคิตตี้ครับ และสำหรับจุดนี้คือจุดที่บริการรถบัสครับผม แต่เรามีบัตรแล้วสามารถออกไปใช้บริการได้เลยครับ และเมื่อถึงเวลาขึ้นรถบัสก็เดินไปตามทางนี้เลยครับ บรรยากาศด้านนอก 13 องศา หาเลยครับ เราจะขึ้นที่ป้ายไหนก็ไปตามตัวเลขนั้นเลยนะครับ อย่าหลงไปยืนผิดที่นะครับ สำหรับเรา 1819 ครับผม แล้วรถก็มาตรงเวลาเลยนะครับ เก็บกระเป๋าใต้ท้องรถแล้วขึ้นบนรถกันเลย ด้านข้างของที่นั่งมีให้ชาร์จแบตด้วยนะครับ เดินทางด้วยรถบัสนะครับ ใช้เวลาประมาณ 50 นาทีก็จะถึงไทเป Main Station นะครับผม อากาศณตอนนี้อยู่ที่ 17 องศานะครับ ก็ถือว่าหนาวสบายๆเลย และพื้นที่ของไทเป Main Station นะครับ บอกเลยว่าใหญ่มากๆครับ โดยเฉพาะด้านล่างชั้นใต้ดิน ถือว่ามีประตูออกเยอะมากครับ ระวังหลงนะเพื่อนๆ มีคำว่า smile ที่พื้น แถมมีคำว่ายิ้มเป็นภาษาไทย ขอ check in ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับขั้นตอนการเดินทางจากประเทศไทยมาที่ไต้หวัน ไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆ และคลิปต่อต่อไปเราจะพาไป Check in ในไต้หวันอีกแน่นอนครับ รอติดตามชมนะครับผม หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ